กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา มื้อนี้ตอนเช้าๆ พี่น้อง มาถ่ายภาพบรรยากาศนี่พี่น้อง น้ำหมอกลงแฮง แสงตะเว็นหากะขึ้นพี่น้อง แต่หมอกลงแฮง บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เหลียวไปไกลบ่เห็นเลยพี่น้อง น้ำหมอกลงแฮง เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง และอย่าลืมกดติดตามนำ มื้อนี้น้ำหมอกลงแฮงพี่น้อง